สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะครูมาพร้อมกับโจทย์ที่ดู น่าอลังการดีนะคะ ถ้าเราเจอโจทย์แบบนี้เป็นยังไง มันเป็นโจทย์ชนิดหนึ่งของเลขยกกำลังเด็กๆต้องรู้จักเอากฎเก่ากฎใหม่ทุกอย่างมาผสมกันให้หมดนะคะขั้นแรกเปลี่ยนจากค่ารากเป็นเลขยกกำลังก่อนนะคะเพราะฉะนั้นค่ารากที่4ของ m กำลัง3เราต้องเขียนว่า m ยกกำลัง3ส่วน4อย่าลืมนะค่ารากต้องอยู่ด้านล่างนะคะแล้วยกกำลัง2ส่วน3ค้างไว้อย่างนี้นะคะคูณ เขียนว่า m ยกกำลัง6ส่วน5 5ต้องอยู่ด้านล่างนะแล้วก็ปิดวงเล็บนะคะแล้วก็ยกกำลัง5ส่วน12หลังจากนั้น เราไประลึกเรื่องกฎของเลขยกกำลังถ้ามีเลขยกกำลัง2ตัวชนกันอย่างนี้เราต้องเอาเลขชี้กำลังคูณกันนะคะตามกฎเราต้องคูณกันแต่เนื่องจากมันตัดได้งั้นอนุญาตให้ตัด3ตัด3ไปเลยเหลือ1นะคะ2 1 2 2 2 4เบ็ดเสร็จออกมาเป็น m ยกกำลัง1ส่วน2อย่างนี้นะคะคูณอันนี้ก็เอา5ตัด5เนาะ6 1 6 6 2 12กลายเป็น m กำลัง1ส่วน2อีกครั้งหนึ่ง กฎข้อต่อมาคือฐานเหมือนกันคูณกันเห็นไหมคะขั้นด้วยคูณต้องเอาเลขชี้กำลังมา บวกกันนะคะมันก็จะกลายเป็น m ยกกำลัง1ส่วน2บวก1ส่วน2อย่างนี้นะคะ โชคดีส่วนเท่ากันแล้วเนาะ1ส่วน2บวก1ส่วน2ได้1ก็ได้ m กำลัง1ก็คือได้คำตอบเป็น m นั่นเองนะคะข้อนี้เราก็ตอบแค่ m เห็นไหมคะพอไหวไหมคะขอยกตัวอย่างอีกสักข้อหนึ่งนะคะถ้าเราเจอโจทย์แบบนี้เราควรจะจัดการกับมันยังไงดี ข้อตัวอย่างอีกหนึ่งข้อนะคะ ถ้าเราเจอแบบนี้นะคะ ขั้นแรกนะคะมันมีรากซ้อนรากเห็นไหมคะเวลาเราทำนะคะ เราสามารถทำได้หลายทางแต่ครูชอบทำจากข้างในแต่ออกมาข้างนอกนะคะครูจะเขียนค่ารากที่4ไว้อย่างนี้นะคะขั้นตอนที่1 a ตัวนี้ก็คือ a เหมือนเดิมถามว่า a ตัวนี้มีกำลังไหมมีกำลังเป็น1นะคะส่วนคนนี้ให้เขียนว่า a กำลังลบ1ส่วน3เห็นไหมคะลบ1ส่วน3นะ สองคนนี้คูณกันอยู่ เราก็นึกถึงกฎทันทีว่าถ้าคูณกันให้เอาเลขชี้กำลังมาบวกกันนะคะเพราะฉะนั้นค่ารากที่4 a ยกกำลังเอา1ไปบวกกับลบ1ส่วน3นะคะ1บวกกับลบ1ส่วน3ก็คือ1ลบ1ส่วน3นั่นเอง อย่าลืมนะ เวลาจะลบเลขส่วนต้องเท่ากันก่อนนะคะ 1 คนนี้ก็เลยกลายเป็น3ส่วน3ลบ1ส่วน3เหลือกำลัง2ส่วน3เห็นไหมคะ จาก a กับ a เหลือ a ตัวเดียวกำลังเคลียร์กันแล้วเหลือ2ส่วน3นะ ขั้นตอนต่อมา a ตัวนี้ยกกำลัง2ส่วน3คนนี้คือค่ารากที่4ครูจะเปลี่ยนเป็นเลขยกกำลังแล้วนะ ครูก็เลยต้องเป็นวงเล็บยกกำลัง1ส่วน4เห็นไหมคะ ค่ารากกำลังเป็น1ส่วน4ซะเลยนะคะ หลังจากนั้นเอากำลังคู่นี้คูณกัน 2 1 2 2 2 4 เบ็ดเสร็จข้อนี้ตอบ a กำลัง1ส่วน6เห็นไหมคะ นี่คือการทำเลขยกกำลังที่เกี่ยวกับค่ารากนะคะ ลองทำการบ้านข้อ 1 กับข้อ 2 นี้ 2 ข้อนี้ดูนะคะสำหรับข้อ 1 ถ้าทำถูกนะคะคำตอบของข้อ 1 จะคือ 1 ตอบ 1 เลย B เบอร์หายหมดนะคะ ตอบ 1 เลยนะคะสำหรับข้อ 2 คำตอบของข้อ 2 นั้นจะคือ x กำลัง1ส่วน3 x กำลัง1ส่วน3นะคะ ส่วนด้วย y ยกกำลัง1ส่วน4นะคะ ตอบแบบนี้ก็ได้ หรือถ้าไม่ชอบหน้าตาเลขยกกำลังเขียนเป็นค่ารากก็ได้คำตอบคือค่ารากที่3ของ x ส่วนด้วยค่ารากที่4ของ y นะคะ ได้ทั้ง2แบบ ลองไปทำการบ้าน2ข้อนี้ดูนะคะ วันนี้เท่านี้ก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ